สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมอะผม นักไอ้นักเรียน Channel นะฮะก็คลิปแรกอะเนาะต้อง ตื่นเต้นเป็นธรรมดาเออ ผมก็จะมารีวิวเกม crisis aetion นะฮะ อ่า ไปเลยฮะ คลิปแรกครับ Channel แรกเลย โอเคครับ ก็จะมารีวิวให้ ถึงตอนนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
That's great!
เป็นการตื่นเต้นครั้งแรกแล้ว น่าจะไม่ตื่นเต้นอีกแล้วแหละ นะฮะ เออ
Round start.
โอเคครับเริ่ม เกมนี้สนุกมากนะบอกไว้ก่อนเลยเออ มันสามารถ เออเชื่อได้ อัปเกรดปืนได้ฮะ อุ้ย แล้วก็สามารถส่องปืนได้แล้วก็จะอย่างอื่นอีกได้แล้วก็สามารถลงปืนได้แบบ ไม่ต้องเสียตังค์เลยอ่ะ เนี่ยดีปืนตับหน้าปืนหน้าจากรอ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมเพื่อนผมแอบ อย่างนี้ครับไม่เชื่อ โอ้ตายอีกแล้วครับ เราไปดูเพื่อนกันเถอะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเลยแล้วกันนะ โอเคก็ตอนนี้ก็หนึ่งต่อหนึ่งแล้วผมอยากให้ท่านผู้ชมดูไปด้วยเลยนะว่า โอเคชนะ ตอนนี้เราถูกนำไปสามแต้มนะบอกไว้ก่อนเลย และเราก็ต้องหาแต้มเอาคืนอีกสองแต้มเพื่อจะเสมอนะ อย่ารีโหลดกัน โอ้ยโดนรอบอีกแล้ว แพ้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอตัดนี่ก็นี่ก็คือเกม crisis aetion นะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะฮะแต่ผม ผมก็เพิ่ง cast ครั้งแรกเนาะ ก็อยากให้มียอด sub แล้วก็ยอด ยอดวิวการดูใน YouTube ผมก็ ขอสัก ร้อยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปด้วย สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย